ในบางช่วงของชีวิต เราทุกคนล้วนเคยรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหมือนว่าทั้งโลกไม่เข้าใจเรา หรือไม่มีใครอยู่เคียงข้าง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีใครเดินบนเส้นทางของชีวิตนี้เพียงลำพัง ทุกคนล้วนมีเส้นทางที่ต้องต่อสู้ และเผชิญหน้ากับความท้าทายของตัวเองทั้งสิ้น บางครั้ง การได้รู้ว่ามีคนอื่นที่เคยผ่านจุดเดียวกับเรา หรือกำลังเผชิญเรื่องคล้ายกัน อาจช่วยให้เรารู้สึกเข้มแข็งขึ้น และไม่สิ้นหวังเกินไปบนเส้นทางชีวิตที่ยากลำบากนี้ ลองมองรอบตัวคุณดู คุณอาจเห็นใครบางคนที่กำลังยิ้ม แต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นอาจเต็มไปด้วยน้ำตาและความเหนื่อยล้า เขาอาจกำลังต่อสู้อย่างเงียบๆไม่ต่างจากคุณ คนที่คุณเห็นประสบความสำเร็จในวันนี้ อาจเคยล้มหลายครั้ง เจ็บปวดไม่แพ้คุณ คนที่ดูเข้มแข็งมาก อาจเคยร้องไห้อย่างสิ้นหวังในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ โดยไม่มีใครรู้ ชีวิตของคนเราไม่มีแบบแผนตายตัว ไม่มีใครสบายไปทุกเรื่อง และไม่มีใครที่ไม่เคยผ่านเรื่องแย่ๆ ความทุกข์ ความเหนื่อย และความล้มเหลว เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องเผชิญ แต่สิ่งที่ทำให้แต่ละคนแตกต่างกัน คือวิธีที่เรารับมือกับสิ่งเหล่านั้น การรู้ว่าคุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียว จะทำให้คุณไม่รู้สึกว่าต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว คุณอาจจะเหนื่อย แต่ไม่ได้ไร้ค่า เพราะยังมีคนอีกมากที่รู้สึกเหมือนคุณ ยังมีคนอีกมากที่กำลังฝ่าฟันเหมือนคุณ ยังมีใครบางคนที่อาจกำลังมองคุณเป็นแรงบันดาลใจโดยที่คุณไม่รู้ตัว การเข้าใจว่าเราไม่ได้เป็นเพียงคนเดียวที่ต้องสู้ ช่วยให้ใจเราเบาลง และเดินต่อไปได้ด้วยความหวังมากขึ้น ในโลกนี้ยังมีคนอีกมากที่กำลังพยายามเปลี่ยนชีวิตของตัวเองเช่นเดียวกับคุณ บางคนกำลังสู้กับความเจ็บปวดในใจ บางคนกำลังพยายามลุกขึ้นจากความล้มเหลว บางคนกำลังเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง ทุกคนล้วนมีเรื่องราวของตัวเอง และไม่มีเรื่องราวใดที่ไร้ค่า เพราะมันคือบทเรียนของชีวิต การยอมรับว่าเส้นทางของเรามีทั้งขึ้นและลง และไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ต้องเจอสิ่งเหล่านี้ จะทำให้เรามีความเข้าใจและเมตตาต่อตัวเองมากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา เราแค่ต้องไม่ยอมแพ้ และรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็ยังมีโอกาสใหม่ในวันพรุ่งนี้ อย่าลืมว่าในวันที่คุณรู้สึกเหนื่อย ยังมีอีกหลายคนที่รู้สึกเหมือนคุณ และเขาก็กำลังเดินต่อไปเหมือนกัน จงใช้ความรู้สึกนั้นเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวต่อ อย่าท้อแท้เพียงเพราะวันนี้มันยาก อย่าหมดหวังเพียงเพราะยังไม่ถึงเป้าหมาย ทุกก้าวที่คุณเดินคือก้าวที่มีค่า และเป็นก้าวที่พาคุณไปใกล้ความสำเร็จมากขึ้น คุณไม่ได้เดินอยู่คนเดียว คุณแค่ยังไม่มองเห็นใครบางคนที่เดินอยู่ข้างๆคุณเท่านั้นเอง คนเหล่านั้นอาจเป็นคนแปลกหน้าที่เจอในหนังสือ ในคลิปวิดีโอ หรือแม้แต่ในบทความนี้ แต่เขาก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งถึงคุณ อย่ากลัวที่จะเดินต่อแม้จะต้องใช้เวลานาน อย่ากลัวที่จะพักถ้าคุณเหนื่อย เพราะแม้คุณจะหยุดหายใจชั่วคราว คุณก็ยังเดินต่อได้ในแบบของคุณ อย่าเปรียบเทียบเส้นทางของตัวเองกับใคร เพราะทุกคนมีจังหวะชีวิตที่แตกต่างกัน คนบางคนวิ่งเร็วแต่ไปไม่ไกล คนบางคนเดินช้า แต่ไปถึงจุดหมายอย่างมั่นคง เส้นทางของคุณจะมีคุณค่าในแบบของคุณเอง ตราบใดที่คุณยังเดินอยู่ ยังสู้ และยังเชื่อในตัวเองแม้เพียงนิดเดียว ก็ถือว่าคุณชนะแล้ว บทสรุปคือคุณไม่ได้เดินคนเดียว ทุกคนมีเส้นทางของตัวเองที่ต้องสู้ และในเส้นทางนั้น คุณจะพบว่าทุกความเหนื่อยคือส่วนหนึ่งของการเติบโต ทุกน้ำตาคือพลังที่เปลี่ยนแปลงคุณ และทุกก้าวแม้จะเล็กเพียงใด ก็พาคุณเข้าใกล้ความหวังเสมอ คุณเก่งมากแล้วที่ยังเดินต่อมาถึงตรงนี้ และคุณจะไปได้ไกลกว่านี้อย่างแน่นอน